สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ตอนเที่ยงคุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชม ชมอีกแล้ว โชคเก้าชั้นปาทิโท ฟังแต่ชื่อ เนาะท่านผู้ชม คัก คุณตาวิถีไทยนี่ โชคเก้าชั้นนี่ มีคนเขาถามว่าปลูกไว้แล้วจะมีโชคเก้าชั้นจริงๆหรือเปล่าเพิ่นมา <laughs> มันก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาบอกว่าคนเฮานี่ แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้ แข่งโชคแข่งวาสนา มันแข่งบ่ได้นะ เฮานี่คนบ่ค่อยมีโชคมีวาสนา เฮาก็ต้องหาแนวมาตบมาแต่งมาเติมเสริมแต่งเขาเรียกว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งคนเฮาสิมีราศีมีสง่าราศี มันก็ต้องมาเติมมาแต่งกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชม <laughs> และที่สำคัญก็คือ เขากำลังผลิดอกคุณตาวิถีไทยเอามา return ครั้งไหนก็สวยงามครั้งนั้น โชคเก้าชั้นนี่ ใบสวยงามเขาใส่กระถางมังกรไหนต้นโชคเก้าชั้นนี่ โชคเก้าชั้นใส่กระถางมังกรคู่กันโชคกับมังกรโอ้ ฝนตกมาล่ะท่านผู้ชมเบิ่งนู้ โอ้เอา สิได้เอาแค่นี้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าฝนกำลังเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะ เอาละสำหรับมื้อนี้เอาต้นโชคเก้าชั้นมา return ให้ท่านผู้ชมได้ชมให้มีโชคนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอก ของเรื่องในวันนี้ก็คือ โชคเก้าชั้น ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีโมหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาละสำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม เฮ้ย ฝนก็ตกมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ รีวิวยังบ่ทันได้ฮอดใส่แล้วอ่ะ ฤดูฝนก็เป็นเรื่องธรรมดาของฝนเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนต้นไม้ก็สิได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะ